มาสบายดีพี่น้อง กินข้าวนำแม่หมอนเด้อจ้า กินข้าวแลงเด้อจ้า กินคนเดียว มื้อนี้มานอนเฮือน มื้อนี้อุ่นเฮือน ไปหลายเดี๋ยวไปหึงเลย <laughs> คิดฮอดเฮือนพี่น้อง ก็เลยมานอนอุ่นเฮือนซะก่อน ไปอยู่พุ่นผัดจิตใจก็อยู่พี้ ก่อนสิกินข้าวแม่หมอนกะสิเอาเสื้องามให้เบิ่งเด้อ ของอันน้องแอดให้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เสื้อของฝากจากน้องแอดให้แม่หมอนนี่ งามบ่ งาม แม่หมอนว่างาม นี่ก็ตัวนี้อีก นี่ ตัวนี้ ของน้องแอดเอาให้เด้อพี่น้องเด้อ สองโต สามโต เพิ่นให้แม่หมอน ให้แม่หมอนสามโต เด้ แม่หมอนไปพะลาน เพิ่นก็เลยเอาให้ไว้นำนางอ้น แล้วก็มาขอบคุณเพิ่นตอนนี้เนาะ พอดีแม่หมอน ขอบมกขอบใจหลายๆ ฮ้อนพี่น้องเหือเหือ ขอบใจหลายๆ เด้อ แอดเด้อ เอาเสื้อให้เอื้อยเด้อล่ะเด้อ ขอบใจหลายๆ บุญค้ำบุญสู้ อยู่ดีมีแฮง หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตปีใหม่ปีเหมือนเนาะล่ะเนาะ อันใดก็มาฮอดมาถึงไกลมาไกลๆ นี่แหละคนเฮาบุญวาสนาฮอดกันก็ได้มาเห็นกันเนาะ ถึงสิอยู่ทวีปใดก็อย่า เพิ่นว่า บ่เหนือความพยายาม ย้อนความคิดฮอดคิดถึงก็มาให้ได้ คือว่าแหละเนาะ อันนี้ก็ขอบใจน้องหลายๆ อันน้องแอดก็รุ่นน้องแม่หมอนเนาะ เพิ่นก็ 50 ปลายปี ก็เอิ้นกันเอื้อยน้อง เป็นเอื้อยเป็นน้องกันเนาะ แล้วก็สบายดี FC หมดทุกคนเด้อ ทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศเนาะ มากินข้าวนำแม่หมอน ปีใหม่ปีเหมือน ก็ให้โชคให้ลาภทุกสิ่งทุกประการเนาะ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น ไปเที่ยวทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย ไปมาทางใดก็ให้อยู่ดีมีแฮง มีแต่สิ่งดีๆ เข้าครอบเข้าครัว สิ่งร้ายๆ ก็ไปนำน้ำนำในน้ำลมน้ำแล้งในปีเก่าเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ให้อยู่ดีมีแฮง แม่หมอนก็คือกัน ให้อยู่ดีมีแฮง หายเคราะห์หายเข็ญ หายโศกหายเศร้า ทุกสิ่งทุกอย่าง หน้าประกาศไปนำปีเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เคราะห์มื้อเว็นเข็ญมื้อเช้าก็ให้วิดให้วางไป ผู้ใดเจ็บผู้ใดป่วย เจ็บแข้งปวดขา เจ็บหลังปวดแอว เจ็บเข่ามาหัวท้องมองใส่ก็ให้ไปถิ่มซะมื้อนี้วันนี้วินาทีนี้มื้อสุดท้ายมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้จบไปเลย ในปีเก่า ปีใหม่นี่ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ ลูกหลานหมดทุกคน อ้ายเอื้อยน้องหมดทุกคนเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มา กินข้าวนำแม่หมอน แดงหมดเลย อาบน้ำมาเดี๋ยวนี้พี่น้อง เฮือนนางตู่เซิญไปกินข้าวสามัคคี <laughs> กินนี่ก่อน ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน แกงหน่อไม้เอามาแต่เฮือนนางอ้น แล้วก็ต้มไข่ด้วยพี่น้อง ไข่ต้ม กินข้าวแล้วก็สิลงไปม่วนนำน้องนำนุ่งพุ่นแหละ ลูกหลานพุ่นแหละ ไก่ทัดกัน พากันม่วน ปีใหม่ปีเหมินหมู่สุดท้ายเนาะ มื้ออื่นก็ล้างบ้าน มื้ออื่นก็แห่กองอีตุ่มล้างบ้าน บ้านแม่มอนน่ะ ตกผาทรายมื้ออื่น ไปพะลานกะม่วน ได้เห็นพี่เห็นน้องเห็นลูกเห็นหลานกินข้าวร่วมพากันเนาะ ปีหนึ่งไปหากันเทื่อหนึ่ง น้องชายทางนั้นก็ได้ หาน้าสาวน้าบ่าวน้าเขย ปีหนึ่งไปเทื่อหนึ่ง ความฮักความแพง มันไกลกันไปเรื่อยก็บ่ได้เนาะ บ่ไหว เพราะว่าไปไสก็คือเงิน คือว่าละก้าวลงบันไดก็คือเงินเนาะพี่น้อง มันย่างนำ มีแต่มันงอนี่แหละ ไปทางใดก็ได้ <laughs> ขี่รถจักรไป ขี่รถจักรไปกลับนี่ก็ใส่น้ำมันก็เกือบ 200 บาทพอได้พี่น้อง ไปกลับนะ ไกลเติบได้ แต่นี่ไปพะลาน แม่มอนขี่รถแต่ชั่วโมงกว่าหน่อยหนึ่ง มามื้อนี้ ทางมันโล่ง บ่มีรถปานใด แล่นรถ 70 80 ชั่วโมงเดียวแม่มอนมาแต่พะลานฮอดเซโนครับ แล่นรถสบาย ขามาฮอดไว ขาไปคือว่าไกลไกล <laughs> มาขามาข้าวเดียวฮอด มาฮอดก็โทรบอกเพิ่น ฮอดเด้อป้า ฮอดเด้อ ป้า ตึงฮอดไวแท้เพิ่นว่า มันจรวดไป <laughs> จรวดไปแล้วอะ ฮอดไวอะ คนเฮาปีนี้ส่ำนี้เนาะ สุขภาพยังดี ไปหั้นมานี่ยังได้อยู่แม่มอนนั่น ปีหน้ายังบ่ฮู้เด้อ <laughs> ปีนี้ถือว่าแข็งแฮง ไปเล่น 200 300 โลก็ได้ ขี่รถจักรมอเตอร์ไซค์นะ คันตั้งสิไปนะ ไปได้ แกงหน่อไม้ก็แซ่บแซ่บน้ำอุ่นแกง หน่อไม้ยาเพิ่นเอาให้ ยานั่งลุง ยาเก่า ก็อยู่ผู้เดียวเราเท่านั้นก็ได้ บ่มีไผ ลูกหลานกันนี่มืดละ ไปเห็นหน่อยต้นอยู่ผู้เดียวผู้เฒ่า อันนี้น้ำแร่เด้อพี่น้อง แม่หมอนซื้อน้ำแร่มากิน เพื่อสุขภาพ มันมีวิตามิน B1 B2 B6 B12 อยู่ในนี้ วิตามินรวม หมดสองแพ็คแล้ว กินเพื่อสุขภาพ แพ็ค 100 แพ็ค 100 กว่าบาท อาจจะกินเป็ดกินเป็ด แล้วน้องตู่ กินเป็ดต้มยำปลานี่ ฮ้อนฮ้อนคนมาฮ้อน ฮ้อนอีหลีเหรอ มาแล้วก็อนามัยเฮือน คนบ่อยู่เนาะ ผู้ใหญ่บ่อยู่แม่บ้านบ่อยู่น่ะก็ต่างได้เฮือนพี่น้องเอ้ย เนี่ยจะขึ้นฮอด ไปอยู่พุ่นขึ้นฮอดทั้งนี้ ห่วงเฮือนห่วงซานคือฮอดบ่อยู่บ่นอนตัวเองเคยอยู่เคยนอน นอนอยู่ไส <laughs> ยังบ่กักตัวนอนเฮือนตัวเอง ลูกจะให้นอนดีสำใดก็ยังคักกับเพื่อนตัวเองนะแม่มอนนะ นอนบนอื่นยังเสือดิ้นยุบยุบเอานะนอนเฮือนอ้วนดิ้นยุบยุบเอาจะกระสาบบ่นอนนะ เอ้าคุณมาเอ้ามันบ่นอนตัวเองแต่ว่ามัน น้องแอดแล้วผู้งามหน้าตาแล้วนั่งน้อย <laughs> ใครก็เว่าคือกันนะแม่มอนก็ยังเว่าได้ คือแม่น้อยแฟมิลี่ <laughs> แอด กับเอื้อกับน้อง แล้วก็ไปตอนมัดแขนกับนางเฮียงกันกับสนางเพิ่นก็กับลูกสาวเพิ่นก็คือกันอีกแล้วนะก็นาอันเดียวกัน <laughs> คือแม่กับลูก ตอนมัดแขนนะ นุ่งสินแบบลาวๆไปแห้งเป็นตะแพงเข้าไปเห็ดก็อ้ออยู่ เป็นนุ่งสิน งามเนี่ยกระโปรงห้องเพื่อนแม่มอน มันตัวใหญ่ห้องให้มันใจกับหัวนะ เห็นคือกบเนี่ยห้องก็โก้อบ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 แม่มอนหัวนะ ห้องคือกบอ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 บ ตัวใหญ่เพิ่นอันนี้ตัวน้อยเนี่ย มันตัวใหญ่ ตัวใหญ่เนี่ยเออใหญ่เลยนะ อยู่ห้องห้องนั่งหลา จับขึ้นมาได้ดอก อยู่หลายปีอะ อยู่ในเพื่อนในหลายปีแล้ว งามเนี่ยคืองามผลห้อง งามบ่ห้องแล้วมีสมอย เห็นอยู่ห้อง เดี๋ยวก่อนนะ แกงผักหวานนี่ใส่ปลาแห้ง ใส่ปลาแห้ง ใส่ผักคะ แซ่บ กินแกงผักคะอันแม่ทงเพิ่นแกงสู่กินมื้อนี้ โอ้ แซ่บเลย แกงละล่า น้อง แกงผักคะละล่าแซ่บเด้อ ถ้ามีปลาแห้งใส่แห้งแซ่บ ผักคะแกงปลาแห้งใส่อึ่งแห้ง กบแห้ง แซ่บ นะ นบคุณข้าวคุณน้ำพี่น้อง มันนบหยังดอก นบคุณข้าวคุณน้ำ ที่เพิ่นเลี้ยงมาพาใหญ่ก็ย้อนข้าวเนาะ เกิดมากินข้าวโลด บ่เบื่อจ้าเทื่อ <laughs> กินข้าวไม่เบื่อ กินอย่างอื่นยังเบื่อ กินข้าวบ่เบื่อ เพิ่นว่ากินหยังเบื่อ กินข้าวบ่เบื่อเด้อ ตอบในนี่คือถืกเด้อพี่น้อง ก็ตอบแนวอื่นผิด <laughs> เอา คลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องแม่มอนพากินพาเที่ยวได้จ้า บาย